พิ้งกี้ สาวิกา เปลี่ยนลุคตุ๊กตาบาร์บี้เหมือนเป๊ะๆชาวเน็ตเมนไอจีแตก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทางศาลให้ประกันตัวนางเอกดัง พิ้งกี้ สาวิกา ในเวลาต่อมาก็ได้มีข่าวดีอีกครั้งหลังศาลอนุญาตปลดกำไล EM เนื่องจากเพื่อความสะดวกในการรับงานแสดง และก่อนหน้านี้ชาวเน็ตแห่ชื่นชม พิ้งกี้ สาวิกา หลังเธอนั้นรับงานทุกอย่าง รวมไปถึงการรีวิวสินค้าสวมบทบาทใหม่ยืนทอดไก่ขายในปั๊มน้ำมัน โดยเธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะกำลังทอดไก่ และชงชาพร้อมระบุข้อความว่า ทำทุกอย่างจ้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิงกีซ่าไวก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแป้งพับวิงกี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดันขึ้นฟีที เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิงกี้สาวิกา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระแสมาแรง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไก่ทอดเดชาตำนานไก่ทอดหาดใหญ่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไก่ทอดหาดใหญ่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแป้งวิงกี้ และล่าสุดวันนี้เราจะพาทุกท่านมา เปิดภาพล่าสุด พิงกี้สาวิกา เปลี่ยนลุคเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ เหมือนเป๊ะ100%ชาวเน็ตคอมเมนต์ไอจีแตก โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า ไฮ บาบบี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาร์บี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาร์บี้ movie เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิงกี้ซาไวก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิงกี้โปรไลท์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบิวตี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมากอทรอบบี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาร์บี้เกิร์ล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันฟันฟุน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาร์บี้ งานนี้เธอนั้นจะเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้แบบเป๊ะๆขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลย